ครับก็คือจริงๆแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนก่อนนะครับอันดับแรกนะครับที่ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องยุงลาย หรือว่าไข้เลือดออกนะครับ กับพี่น้องประชาชนในเขตจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งตอนนี้ยอดนะครับที่เกิดขึ้นทุกอำเภอและประมาณ 21 อำเภอก็ประมาณ 13 อำเภอก็100 กว่ารายนะครับเท่าที่รายงานมานะครับก็วันนี้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดคุณกนกพรเดชเดโช ได้ทำพิธีเปิดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อ ดูแลพี่น้องประชาชนที่ในเขตพื้นที่รพ.สต.ที่ถ่ายโอนมายังองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเพื่อพ่นยุงลายนะครับให้หมดไปจากพื้นที่ดังกล่าวนะครับก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องรพ.สต.หรือว่าสถานีอนามัยเดิมนะเป็นอย่างดีที่จะให้ความร่วมมือกับโครงการนี้นะครับ
โรคไข้เลือดออกเป็นโรคติดต่อที่มีความรุนแรง อาจทำให้เสียชีวิตได้ โดยเฉพาะเด็กหากเป็นโรคไข้เลือดออกจะมีความรุนแรงมากกว่าผู้ใหญ่ การเจ็บป่วยจะทำให้เสียสุขภาพของร่างกายแล้ว ยังมีผลกระทบต่อผู้ที่ต้องเฝ้าระวังดูแล หากเป็นเด็กวัยเรียนป่วยในช่วงฤดูเปิดเรียนก็จะหยุดเรียน ส่งผลกระทบต่อการเรียนไปด้วย ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม ULV กำจัดยุงลายป้องกันโรคไข้เลือดออกเชิงรุกขององค์การบริหารส่วนจังหวัด นครศรีธรรมราชทำให้ทราบถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออก และวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งเป็นโอกาสอันดีที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช จะได้ช่วยเหลือประชาชนในเขตพื้นที่ที่มียุงลายเยอะ ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้มีสุขภาพดี ป้องกันการเจ็บป่วยจากไข้เลือดออก และโรคติดต่อที่นำมาโดยยุง หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมในครั้งนี้จะช่วยเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้การแพร่หลายระบาด โรคไข้เลือดออก และโรคติดต่ออื่นๆ ที่นำไปโดยยุงลายลดลง
ที่แรกนะคะที่ในกิจกรรมพ่นหมอกควันของอบจ.นะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงไป
ก็เป็นพื้นที่ของหมู่ที่3ตำบลท่าไร่นะคะ เป็นอยู่ในเขตของรพสต.บ้านปากนครนะคะ ซึ่งอยู่ตำบลท่าไร่นะคะ ชื่อปากนครแต่อยู่ตำบลท่าไร่ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เป็นบ้านที่เกิดเหตุเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ มีไข้เลือดออกนะคะ เราก็ได้ดำเนินการพ่นหมอกควันไปเบื้องต้นแล้ว แล้วก็ดำเนินการซ้ำนะคะ ของตำบลท่าไร่นี่มีทั้งหมด6 หมู่นะคะก็จะในปีงบประมาณหน้าก็จะถ่ายโอนกับอบจ.นะคะ ซึ่งตรงนี้เราร่วมกับอบจ.ทำกิจกรรมเพื่อป้องกันการเกิดเหตุซ้ำในเรื่องยุงลายนะคะ เพราะว่าตอนนี้ในพื้นที่ของเรามีประกอบด้วยพื้นที่เป็นน้ำเป็น อยู่โดยรอบทำให้เกิดมียุงลายได้นะคะ เราต้องดำเนินการควบคุมโรคเพื่อไม่ให้เกิดโรคต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยุงลายยุงร้ายยุงลาย ยุงลายยุงร้ายยุงลาย มีโอกาสตายถ้าเป็นไข้เลือดออก ถ้ายุงมันกัดร้ายชะมัดขอบอกโรคไข้เลือดออกมันอันตรายอันตราย บางคนบอกไม่รู้ไม่ชี้ ไม่ดูให้ดีแหล่งเพาะพันธุ์มัน ยุงลายมันชอบที่มืด ขยะหมักหมมมีเป็นร้อยเป็นพัน กระป๋องกระแป๋งมีน้ำแค่พื้น มันก็ยังฟื้นตัวดำเป็นมัน อย่าวางใจทุกที่ทุกบ้าน เรามาช่วยกันกำจัดยุงลาย